ไม่ว่าจะเจอกับเรื่องราวสมหวังหรือผิดหวัง ก็อย่าเพิ่งหมดหวัง ฝันว่าสักคิ้ว ทำนายฝันได้ดังนี้ หากหญิงชายใดฝันว่าตนเองได้สักคิ้ว ทำนายฝันได้ว่า ให้ระมัดระวังเรื่องของการแลกเปลี่ยนซื้อขายสิ่งของให้ดี ควรทำการพิจารณาไตร่ตรองก่อนทำการซื้อขาย เพราะคุณมีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงต้มตุ๋นได้ ในส่วนของทางด้านการงาน จะมีงานบางอย่างเข้ามาให้คุณได้ใช้ความสามารถของตัวคุณเอง บริหารจัดการ ซึ่งงานนั้นอาจจะเป็นงานที่ซับซ้อนมากเลยทีเดียว ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าสักคิ้ว ตัวเลขที่ได้คือ หนึ่ง สาม สี่ หรือ สอง อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ